มาพี่น้อง เอาแบบของแท้ บ่มีการจัดจานนี่แหละ หิว ตอนนี้สิ 4 ทุ่มแล้ว ซื้อแซลมอนมา ซื้อกุ้งดองแซลมอนมา สาหร่ายก็อยู่ในแพ็ค น้ำจิ้ม ผัก ไข่ตัวล่าง ทุกทีฉันจะจัดสวยเด้ มื้อนี้เอาแบบแท้ๆ เอาแบบเนี่ย คือความเป็นจริง ก่อนที่จะจัด เด้อ ความหิวจังซี่ล่ะ ดิฉันพยายามอัดวิดีโอสั่นเข่าพร้อม คนลาวเนาะ อ้าว คำแรก เสียงกอกๆ แกกๆ อยู่เด้อ สามีฉันมากินน้ำชา นี่แหละค่ะ ตุ้ยมันโลด นี่แหละ บางเทื่อก็บ่ต้องจัดจานหยังดอกค่ะ หิวฟ้าว มันดึกแล้ว ทุกทีที่นั่งกินใจเย็นๆ แกล้มเหล้าพู้นแล้ว บัดนี้มื้อนี้มื้ออื่นต้องไปเฮ็ดงาน ฉันก็เลยต้อง ฉันกินเพราะว่าหายอยาก เอาละเด้อ ตุ้ยบัดเนี่ย น้องเฮ็ดแซ่บอีหลี ซดน้ำซีอิ๊วดองพร้อม แซ่บ มื้อนี้เปิดแบบนี้ก่อน มื้อหลังฉันสิจัด ปกติฉันสิได้กินวันศุกร์ ฉันสิจัดสวยๆ นั่งกินสนามหญ้ากับเหล้าฉัน รีเจนซี่พุ้น ฉันพกไว้พุ้น เหล้าขาวรีเจนซี่ หงส์ทอง ไวน์ เนี่ย วันศุกร์ แต่ว่ารอบนี้น้องวันศุกร์เขาบ่ว่าง เอาเป็นว่าเอาสดๆ นี่แหละ ทุกคนจะได้เห็นว่าเบื้องหลัง ยามเฮาหิวน่ะ เฮาก็จะบ่มีเวลามาถ่ายมาอิหยังดอก พี่น้อง กุ้ง เสียวแข้ว ไปขูดหินปูนมา ได้แบบแซ่บ อยากบ่ เนี่ย ให้ว่าฉันเนี่ย สายม่อนเด้อ สายน้องม่อน ผู้ใดอยากก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ คันมักลูกทุ่ง ลูกทุ่งแบบบ่ต้องตกแต่งนี่ก็ให้ดอก ให้หัวใจ กดไลค์หลายๆ จะได้เฮ็ดแบบนี้ล่ะ แต่ในชีวิตจริงคนเฮาถ้ากินก็กินแบบนี้ล่ะ เนาะ ขี้คร้านล้างจาน ใส่กล่องมันโลด น้ำจิ้มน้องเฮ็ดจี๊ดจ๊าดอีหลี มื้อนี้บ่เอาเสียงพากย์ดอก เอาเสียงอัดวิดีโอเลย หัดใหม่ มือใหม่ มือใหม่ หัดเฮ็ดยูทูบ เป็นทุกดาว ดาวติ๊กต็อก ดาวเฟซบุ๊ก ลองซุแนว เพื่อสิมีคนมาสับตะไคร้ให้ แต่ว่าพวกเจ้าเริ่มน้ำลายแตกตามฉันแล้วล่ะ อีกจักคำเนาะ ก่อนที่วิดีโอจะยาวกว่านี้ 3 นาทีแล้ว โดนไปก็สิเบียเบิ่ง บางอันก็โดนกว่านี้ก็สิ คนกินก็สิอยากนำอีก เอาจ้ะ ซื้อมาไว้ กินแก้ม เช้าเช้าเช้า มันดึกแล้ว ปิด นี่แหละ ง่ายๆ กินแค่พออยาก น้ำจิ้มเทคืนพร้อม เมืองนอกอีหยังกินบ่เบิดเก็บไว้เด้ บ่แม่นสาดถิ่มสาดเทคือบ้านเฮาเด้ มันบ่ได้มีว่าแบบ ถามว่ามีน่ะมันมี แต่แบบมันต้องไปซื้อในเมือง มันต้องอีหยังหลายอย่าง สู้เฮาเก็บแบบนี้ใส่ตู้เย็นไว้ดีกว่า ไปละจ้า คลิปหน้าฟ้าวๆ ดึกๆ แบบนี้ สิมายั่วใหม่ บ๊ายบาย